ในด้านหน้าที่การรับผิดชอบการปฏิบัติราชการนะคะในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะพระองค์ทรงรับผิดชอบในด้านกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกองราชสำนักสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกองศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพันปีหลวง กรณียกิจที่สำคัญนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกพิเศษรวมทั้งยังทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์พระองค์ทรงมีพระราชดำรัส ที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ยังทรงเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการอนุรักษ์ช้างป่ารอยต่อห้าจังหวัดในภาคตะวันออกและเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนั้นนะคะยังโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการ ประกอบ พระราชกรณียกิจต่างๆนะคะมากมาย โรงเรียนทหารนาวิกโยธินนะคะด้วยการกระโดดร่มลงทะเลเวลากลางคืนนะคะซึ่งโรงเรียนสำเร็จค่ะ หลักสูตรส่งทางอากาศของโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษนะคะ หลักสูตรชั้นนายร้อยชั้นนายพันหน่วยทหารฐานมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ด้วยค่ะ เลขาธิการเจ้าคณะจังหวัดนะคะพระครูสุตตสังวรเจ้าคณะตำบลนาคำไฮพระครูสุภศักดิ์ธรรมนาถนะคะเจ้าคณะตำบลโพชัยและพระอาจารย์พระครูสุตตกาโมเลขาธิการเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ ท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูท่านสุวิทย์จันทวรพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูท่านนักการจันทวรและพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
แทรกหน่อยได้ไหม
ขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ไม่แทรกก็แทรกโทษ โทษค่ะ อะไรเล่น
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มี ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิอังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานังเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมี สิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปทาน สีเรนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
นาสายะปะริตังตูถมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาสายะปะริตังตูถมังคะลัง
สรชังสเสนังสพันธุงนริน ทา สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเค วิมา เน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเน เคหะวะทุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยาคาคันธาภนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธาวุเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
สะภะคะวะโต อะ
อะระหะ
ระ หะโต
โต สั
สัมมา
มมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
คัจ
ฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉา
มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท
อันทเวสันจะท
ทวันทสันจะสหัสเก
ปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสัง จะอาทเรนะนามามิหังนมการายาปิเวนาสันตุอัจจจตุเวสติสหัสเก กาสสตสหัสานินามามิสิรสาหังเต สังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเว อเนกา อาเสสโต สนวุตตรสเต อันตจัตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเต สัง มิหังนมกาลานุภาเวนะหันตรายาปิเวนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายบ่บ่ได้ต้องถ่ายแนวตั้ง อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
มหา สังฆาสาเปเวโสตเสระเต เทโน นะ โม โอ มาตยกังนะโม โอ มะกันเต ตาสตาสวะ การาปภาเวนเวคาชันตุปันทวานโม การานุภาเว นะสุวัติโห ตุสัมปทานโมกาลาสเต เจนะเวทานันจะเส
จะเส วนาปุญชาจะปุ
จะโบ
ญช
ช นิยานังเอ ตัมมังคลโมตมังปฏิโลปเทสวะโสจะโปเปจะกตโปญญ
ยตา
อัตสัมมาปณิเทจะเอตัมมังคลโมตมังภาหุสัจจันจะเส ปัญจวินโยจะสุเส เกโต สุภาสิตันตถาราสสังฆโห อนากุลาจักมันตาเอ ตัมมะโตจะธัมเม สุเอ ตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโต จะสันโตเท จะกตายุตากาเลนะธัมมาสวนาเอ ตัมมังคลโมตมังทาสมนานันจะทาสนังกาเล นะธัมมังคลโมตมังตโพ
จะพระ
ยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสะจิกิริยาจะเอ ตัมมังคลโม สุ ภาจมานวัน สปานิหิเว ติกานา
เพน
ตยัญจากุมาเอกบุตาวิหาเรมุทิวสังเย พระมะเม นะโมเต จะมังปาลนะมันตุโพธิยานะโม วะโม โรจรติเอสนา
อเป
ตยัญจาคุมาเอก ราชา เรสวรรณวาสมกาปยิ เต โพ โพธัง อายตถาปเรสมันตุเปกโพ ชังอาสัตเต เต สัม อามุนินาสัมมาทังคาตาภาวิตาภาหุเลกตาสังวาตายจะโพธิยาเอ เต นะสัจวัเช นะโส ติเต หังกิลาเน โต กิเต เตสวาเต จะตังอภินันทิตังคะเน เอ เต นะสันเร นะตันเยวะพนาเปตวา ภาทา ตัมหาวุธาสิทานา ทาปหินาเต จะอาภาทาเทนะตานุปันติธรรมตังเอ เต นะสัจวัชเช นะโหติเตโห ตุสัพพะทา
สักกา
นาสันตุปันทวาสัพเพ ทุ ขา นตวันธรรมรัตนังโอปริลาหุปัสสมนังธรรมเต เชนะสัพเพพยาวุปัสสเม ตุเตโอสทังโอตมังวรังอาหุนาย
ยังสวัสดิ
นา นาสันตุปันทวาสัพเพสรนังอัญญังพุทโธนังอัญญังธัมโม เมสรนังวรังเอ เต นะสัจจมาทิเมสรนังอัญญังสังโฆ เมสรนังวรังเอ เต นะสัจจว เชนะโห ตุเต ชยมังคลาเวชติเวเวตังพุทธรัตนังพุทธัสสมังนาเตตาสมาโส เทภวันตุเต ยังเยนจิรามาสมังนาเตตาสมาโส เทภวะสมัง นาเตตาสมาโส เท ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามิยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเกตังโล กาส ติ
สัจจัง
วิหายมติสัจกวะทะเก ตวงวานธาตวะ มุนินโท ตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังเวโพตังมเห เต ปุ เต นะเทระพุจเก นะธรรมาปยันโต เอ โต ปะ
เท ส
านิเอ ตา
ปิโม ตชยมะ
ทวานิโมขังสุขังอธิกมายนโลสปัญโย ยังอปราจิตปัลลังเก เท
เต ปันทัง
เดียว
ยังพ
วิดีโอเด้อ
ลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธา
นะคะได้เจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีการจะได้เทียบเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมและผ้าไตรนะคะ จากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้เทียบเชิญไว้นะคะเพื่อที่จะได้ถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมค่ะ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้เทียบเชิญไว้อีกเก้าท่านเพื่อที่จะได้ถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา
อิติโย วิวัชโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี เต ขายุโกภวะสัม
เป นเตโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โภ โย สุขี เทียงคายุโกภวสัมเพ ติโยภวัตวันตรายโย สุขี เทียงคายุโก ตาร ธรรมา วัฏันติอายุกา สุขิตาโห หิสหสัพเพ หิยาติปิสายาติปิสา อัตตลา ตา สุขิตาวิโร หา พุทธศาสเน
สตังชีวตุ อติเรกวัสสตังชีวตุ ทีคายุกาโหตุอโรคาโหตุ ทีคายุกาโหตุอโรคาโหตุ สุขิตาโหตุ สุทิตาปรมราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภยโสนิจจัง สุทิตาปรมราชินิยาภวตุสัพพทาขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภา นัสทธาโส เทภวันตุนุภาเว นัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสา เว นัสทธาโส เทภ วันตุเต
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการ สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญทุกท่านร่วมกัน ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบในการประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและถวายพระพรชัยมงคลทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ